แกซื้อมาปลูกไว้ให้ เออเอ็นดู
Versmullen.
<laughs>
veertig graden verschil.
วันนี้นะคะ เราก็เลยจะไปบ้านแม่ย่ากันค่ะ โอเค เราไปเจอกันที่บ้านแม่ย่านะคะ
Het regen, ja.
Oma komt, oma komt, oma komt.
<laughs> Staan, staan te trappelen bij de deur.
Ja, goedemorgen.
Oma?
Goedemorgen.
Ja?
Wow.
Hé, wat is dat?
Vinger.
Heb je die van Sinterklaas gehad?
หนังสือเก่าของป๊าป๊านะคะทุกคน
De oogje pijn, oogje uit.
Ik vind het leuker om te maken. Ik even...
Ja.
เดตกยาป้าสามสิบปี I have een ook Lego.
Ja, tuurlijk. Jeetje.
Ik denk, ik denk is alleen nu heb het Lego.
Jee, veertig graden verschil.
Poesje. Kijk hoe zielig poesje.
Ja. <laughs>
มาซื้อของนะคะ ทุกคนบรรยากาศตอนนี้ก็คือว่าฝนตกนะคะแล้วทุกคนเห็นร้านโอเลบอลไหมคะมินจะไปซื้อขนมของฮอลแลนด์นะคะ ขนมอันนี้เราจะได้กินเฉพาะหน้าหนาวเท่านั้นนะคะ
Waar is opa?
มิกกี้ฮอตบักไปเนอะ
Waar heb jij?
Op opa?
Nee, jij hebt. Ik wel. Wij wel vaker.
Gelijk spel, hadden ze vier punten.
Ja. Want er zijn er nog meer poezen en die...
Nee, nee, ik weet het.
ขนมอันนี้เราจะได้กินเฉพาะหน้าหนาวเท่านั้นนะคะทุกคน ทุกคนคะดูนี่สิคะมินจะเอาอะไรให้ดู ตอนนี้ก็คือฝนตกนะคะ ทุกคนเห็นข้างหลังมินไหมคะ นี่คือต้นไผ่นะคะ แม่ย่าบอกว่ามินชอบกินแกงเปอะแกงหน่อไม้ แล้วทีนี้ <laughs> แกไปเจอต้นไผ่แกก็เลยซื้อต้นไผ่มาปลูก แต่ว่า <laughs> มันไม่ใช่ต้นไผ่ที่กินได้ค่ะทุกคน มันเป็นต้นไผ่เล็ก แกบอกว่าเนี่ยฉันปลูกให้เธอนะอะไรอย่างเงี้ย มันกินได้ไหมอะไรเงี้ย มันก็เออกลัวแกเสียใจ มันก็ว่าเอออันอ่อนๆมันก็กินได้นะ แต่อันแข็งมันกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คือน่ารักมาก นางโตแล้วอะค่ะทุกคน แกซื้อมาปลูกไว้ให้ เออเอ็นดู ค่ะทุกคนวันนี้นะคะมินก็จะทำ boerenkool แล้วก็ zuurkool นะคะ boerenkool แล้วก็ zuurkool เป็นอาหารของคนดัตช์แบบดัตช์ดัตช์นะคะทุกคนแล้วถ้าใครมาเนเธอร์แลนด์ในช่วงหน้าหนาวนะคะ อย่าพลาดเมนูนี้เด็ดขาดเลยนะคะ ก็คือ boerenkool แล้วก็ zuurkool นะคะทุกคน เพราะว่าเราจะได้ทานเมนูนี้เฉพาะหน้าหนาวเท่านั้น เพราะว่าตัวผักของเขาเนี่ยจะปลูกได้ก็ต่อเมื่อฤดูหนาวเท่านั้นนะคะทุกคน โอเคงั้นเดี๋ยวตามมินเข้าครัวกันเลยค่ะ
Wat wij vandaag gaan koken?
Ja.
Zuurkool en de boerenkool. Tadam!
Deze is de kool, toch?
Ja,
Boerenkool.
ja.
Boerenkool.
En de zuurkool die hier. Nou.
Ja.
En
จะทำ Boerenkool นี่จะทานเฉพาะหน้าหนาวนะคะทุกคน เพราะว่าเขาจะปลูกในช่วงหน้าหนาว We can eat alleen in the in the winter, toch?
lekker. In de winter, ja.
Omdat de boerderij was
Wintergroenten, echt.
groei, ja.
In Nederland is het wintergroente. Deze ook, zuurkool.
Als de mensen komen naar Nederland, moeten bloemkool eten.
Ja, en zuurkool, ja. Met, met worst.
Met worst, ja.
Boerenkool en worst. Vind je dat lekker?
Ja.
Ja. Mm, lekker smullen. <laughs>
<laughs>
Deze hier, hè? Heel die, uh, nee, dat is wat de scheidsrechter doet, dan wordt dat gezegd, rustig, rustig, jongens, lopen.
มินจะต้ม boerenkool ก่อนนะคะ เพราะว่ามันใช้เวลาต้มค่อนข้างนานนะคะทุกคน
Wat zit er nou?
มินก็จะต้ม zuurkool พร้อมกับบูม boerenkool เลยนะคะ Zuurkool ก็คือผักดองเนี่ยค่ะ ก็คือผักกาดดอง
Als zo vrij staat. Vervolgens als de bal zo erin gaat, dan denk ik van waar is degene die die persoon verdedigt? Ja, <laughs> sneller.
มินจะหั่นมันฝรั่งเป็นชิ้น เล็กๆนะคะ
Het is een beetje te mopperen, maar eigenlijk zou ik nog zeggen,
ทุกคนเวลา ไปต้มอ่ะ มันจะ ได้แบบสุกไวนะคะทุก คน
hoe gaat ze nou maar weer? Wat dat die bal voor
ล้างมันฝรั่งประมาณสองน้ำนะคะทุกคน ล้างให้ยางของมันฝรั่งอ่ะมันหมดนะคะ เพราะว่ามันฝรั่งมันจะมีมียางอยู่ เสร็จแล้วนำมันฝรั่งไปต้มค่ะ
Weet je, hoor je nou wat ze zegt, ja?
ระหว่างที่รอมันฝรั่งสุกนะคะมินก็จะทำสลัดรอเลยนะ สลัดก็ง่ายๆนะคะทุกคนก็แค่มีผัก แล้วก็แอปเปิ้ล คนอร่อยง่ายๆด้วยน้ำสลัดสำเร็จรูปนะคะ
Ze gaan
ใครๆก็ทำได้ง่าย มาก
Kleinkinderen zijn er dus, ze maakt ze wel. Ja, dat wel.
เราจะต้ม zuurkool ให้มันไม่เปรี้ยวมากนะคะ อืม ตอนนี้ zuurkool ได้แล้ว ไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะ แล้วก็หรี่ไฟลง
Uit. En dan twee minuutjes.
นะ สองนาทีนะคะ เราจะเอาไส้กรอกไปเวฟ
Ik? Ga je weg? Heb ik ooit zuur op mijn eten?
Ja, maar dat is niet ouderwets.
Ja, maar niet ouderwets.
Van de koe. Ja, anders wordt oma er ziek van.
Helemaal niet meer. We hebben geen zuur meer. Vroeger, ja.
Lekker worstje eten.
Ik heb maar vijf.
Helemaal niet meer, hè.
Oh, ik heb maar vijf.
Maar gelders,
Ja.
dat zal ongetwijfeld varken zijn, ja.
Ja, ik stond er al de hele tijd mee klaar, maar jij bent nog steeds vertrokken. Moet ik hem ook nog dicht doen?
อ่ะจุ๊บจุ๊บ dankjewel naar opa oma. Keisha, dankjewel.
Dankjewel.
จุ๊บจุ๊บ geven.
Box. Goed zo.